สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้ก็แนวทางหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิจีน ฮั่งเส็งไต้หวันและก็เกาหลีนะคะ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะ งวดประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะศุกร์วันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม แต่ว่ามาดูของวันที่แปดเนาะวันที่แปดวันพฤหัสพี่น้องไม่ได้ทำคลิปนะคะแต่ว่าพี่น้องลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะถ้าสมาชิกท่านไหนที่เข้าไปดูที่โพสต์ชุมชนก็จะเห็นนะคะพี่น้องลงให้ที่นั่นแล้วก็ลงตอนเช้าก่อนไปทำงานค่ะ ก็ ก็พอดีทันทันรอบเช้าตั้งแต่รอบเช้านะแต่ว่าไม่ทันนิเคอิ น่าจะไม่ทันมั้งคะเมื่อเช้าคิดว่าไม่ทันนิเคอินะคะเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้าของวัน เช้าของวันพฤหัสนะคะพอดีตื่นมาก่อนไปทำงานก็เลยลงให้นะคะเดี๋ยวมาดูนะว่าพี่น้องให้อะไรไปนะคะพี่น้องให้เด่นเก้าแล้วก็เด่นเจ็ดนะเด่นเก้าเด่นเจ็ด ไทยนะคะเด่นเก้าเด่นเจ็ดไทยออก เปิดห้าแปดเจ็ดเจ็ดสาม ห้าแปดเจ็ดเจ็ดสามอันนี้เข้า เข้าบนเข้าล่างนะคะ อ่าเข้าบนเข้าล่างเนาะแปดเจ็ด เจ็ดสาม นี่ค่ะสำหรับไทยเช้านะใครที่รูดนะคะเจ็ดก็เด้งบนล่างเนาะ ไทยเที่ยง สองสองห้าสามห้าอันนี้ไม่มานะคะ ไทยบ่ายสองสองแปดสามสองอันนี้ก็ไม่มาเหมือนกัน อ่า ไทยเย็นไทยเย็นสามหกเจ็ดเก้าสามอันนี้มาบนมาล่างนะคะสำหรับรูด รูดเจ็ดแล้วก็รูดเก้านะคะส่วนตัวเจาะก็จะได้อ่าหกเจ็ดอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเก้าสามไม่เข้าเจาะเนาะ นิเคอิเช้าสองหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดแปด อันนี้มาบนล่างนะสำหรับนิเคอิแต่ว่าพี่น้องลงให้ อ่าไม่ทันนิเคอิเช้านะคะลงให้ช้าไปพอดี ตื่นมาดูเวลาแล้วก็ลงให้ก่อนทำงาน บ่ายแปดศูนย์สามเก้าสองอันนี้เข้าเก้าสองนะคะ รอบบ่าย จีนเช้าแปดเก้าห้าสี่หกอันนี้เข้าจีนเช้านะคะเก้าห้า รูดเก้าเนาะ จีนบ่ายสองเก้าศูนย์หนึ่งห้าอันนี้เข้าเก้าศูนย์นะคะ อ่า เข้าเช้าเข้าบ่ายนะสำหรับจีนห้างเช้าหนึ่งหนึ่งสอง ห้าศูนย์ อันนี้ไม่มาเนาะ อ่า ห้างบ่ายนะคะ สามหนึ่งสามสี่เก้า สามหนึ่งสามสี่เก้า อันนี้มา เก้านะคะ ไต้หวัน หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์ อันนี้ไม่มา อ๋อ อันนี้มา ศูนย์เก้า อ่ะ มา เก้าศูนย์ ตัวนี้อีกนะคะ เกาหลี เจ็ดสองห้าหกสาม เกาหลีไม่มานะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ อ่า มากี่เด้งเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวานมา สิบเอ็ด เด้งเนาะ เมื่อวานมา สิบเอ็ด เด้งนะคะ เอ่อ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อของวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ สำหรับวันที่ เก้า นะคะ วันศุกร์พี่น้องให้ อ่า เน้นรูดนะคะ เน้นรูด หก แล้วก็ แปด ค่ะ จับคู่ก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด นะคะ แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะคะ อ่า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้า นะคะ สำหรับ อ่า อันนี้รูดนะคะ หกกับแปด นะ ให้เน้น อ่า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็ แปดเก้า นะคะ สำหรับจับคู่เนาะ อ่า นี่ค่ะ หรือใครชอบวิ่งก็วิ่งได้นะคะ ใครชอบรูดก็รูดไปเลยเนาะ การพลาดนะคะ บางทีจับคู่พี่น้องอาจจะจับคู่ให้พลาดไป แต่เพราะว่ารูดเราโอกาสเด้งบนล่างนะคะ แต่บางทีมันอาจจะถ้าจับคู่ที่เลือกตามนี้ บางทีอาจจะเข้าแค่ตัวเดียวนะคะ ถ้าเกิดเรารูดบางทีมันก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ บางทีอาจจะมา แปดศูนย์ แล้วก็ แปดสอง อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับรูดนะคะ ยังไงก็ไม่พลาดอยู่แล้วถ้ารูดนะ สำหรับหุ้นเราก็มาลุ้นกันนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเนาะ สัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างปังอยู่นะคะ ค่อนข้างปังอยู่นะ มีแค่วันเดียวแหละค่ะ ที่ <laughs> เดี๋ยวมาดูวันจันทร์น่ะ วันจันทร์นี่สิบเด้งนะคะ วันจันทร์สิบเด้ง วันอังคารสิบสองเด้งนะ ส่วนวันพุธ วันพุธมีวันพุธที่ตายเลยค่ะ วันพุธตาย ตายดับสนิทเลยนะคะ คือมาแค่สองนะคะ วันพุธเป็นวัน เป็นแบบว่าอะไรที่ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแบบ ตายสนิทเลยนะคะ มาแค่สองเนาะประวัติการเลยเนาะ วันพฤหัสนะเมื่อวานนี้ก็สิบเอ็ดเด้งนะคะพี่น้องให้พลาดช้าไปก็แค่นิเคอิเช้าเสียดายมากเลย ลงให้ช้าไปนะคะ ก็คือหลับ นอนเลยแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปพอตื่นมาก่อนไปทำงานก็ ลงให้ที่โพสต์ชุมชนนะคะ นอกนั้นก็ทันหมดเลยนะ สำหรับวันศุกร์ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ พี่น้องก็ขอให้เด้งเก้าเด้งสิบเด้งนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ไปนอนต่อแล้วค่ะ เสียงเสียงยังเสียงยังเครือๆอยู่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ